สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 5 เมษายน 67 นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบเกือบ 10 โมงเช้า 9 โมง 55 ครับ กำลังจะแพ็ค Yamaha EQ ส่งนะครับ ก่อนแพ็คของก็จะเช็คการใช้งานให้ด้วยนะครับ เราจะเช็ค นี่นะครับ คอกแคกนิดนึงนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ รูดๆหน่อยมันก็หายแต่เวลาเราปรับแล้วเนี่ยเราก็ปรับครั้งเดียวใช่ไหมครับ คงไม่มีใครแบบปรับไป เล่นไปแล้วก็เอามือไปขยี้อย่างนี้ใช่ไหมครับไม่มีฮะใช่ไหมครับเราก็ปรับทีเดียว ย่านเบสอิ่มมาเต็มนะครับ บึ้มมาเลย ใช้ได้ครับ อันที่สองนะครับ เบสเหมือนกัน เป็น เบสแบบเหมือนกับว่า mid low นะครับ เพิ่มเสียงเบสแล้วมีเสียงกลางด้วย อันที่สามนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้สกปรกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาเราปรับเราก็ปรับทีเดียว เราไม่มีใครไปคลึงนะฮะ เล่นไปคลึงไปไม่มีนะครับ เนี่ยพอคลึงหน่อยมันก็จะหายแล้วนะครับ อย่าไปล้างวงจรเลยนะครับ จริงๆ ถ้าจะล้างล้างได้แค่เอาน้ำมันลอนสันนะครับ ฉีดเท่านั้นเองนะครับ ก็หายแล้วครับ เป็นเพิ่มย่านเสียงกลางเบส ย่านเบสที่มีเสียงกลางนะครับ ย่านเบสที่มี low อันนี้กลวยมันจะเล็กพอเอานี้ปุ๊บมันจะอ้วน ยอดเยี่ยมครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ ต่อไปเป็น เริ่มมาทางกลางและมีแหลมนะครับ ใช้งานได้ดีครับ เอาลง โอเค ต่อไปเป็นย่าน High EQ มันดีครับ นี่ผมเล่น Strat อยู่นะครับ Stratocaster ก็ ทำให้กีตาร์ Strat กลายเป็นเสียงแบบ Tele ได้เลยนะเนี่ย ย่าน high นะครับ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายครับ ใสแจ๋วเลย อันนี้ก็ทุ้มสวยเป็นกีตาร์แจ๊สได้เลยครับ แล้วมันช่วยได้เยอะเลยครับ สมมติเราอยากได้ให้เป็นโทนแบบแจ๊สๆหน่อยแล้วก็อาจจะแบบ ใสนะครับ เอานี้ลง เอากลางขึ้น เบสไม่เอา อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ได้ซาวแบบนี้ละ Stratocaster ก็จะเปลี่ยนได้ นะฮะอยากได้โทนใสๆก็แล้วก็ปรับให้มัน ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยลงเลยลงเลย แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ selector ตัวนี้สักหน่อยหนึ่ง แก๊ก2ก็ได้ครับ เอามันจีที่กีตาร์นะครับ เป็นคล้ายๆออก Tele นะครับ Tele นะครับ ปรับ reverb สักนิดนึงเป็น ออก Tele นิดๆหน่อยอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปซื้อ Telecaster มาเล่นก็ได้เราก็ใช้ Fender เรานี่แหละครับใช้ทรง Strato อันนี้เป็นกีตาร์ทอมสันนะครับ กีตาร์ทอมสัน ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูการแพ็คครับ ยืนยันการอัดคลิป 5 เมษายน 67 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:05 น.แล้ว ผมก็ล้างทำความสะอาดตรงนี้ให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีเสียงคแคกแล้วนะครับ ง่ายๆครับ ใช้แค่นี้ นะครับ อย่าไปใช้อย่างอื่นนะครับ แต่ก็จะใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ ไม่ว่ากันดีกว่า เพราะว่า หลายคนก็จะมีหลายสูตรของตัวเองนะครับ เบสขึ้นมาระเบิดเลยครับ ไม่เข้าแคกแล้วนะครับ โอเค ยอดเยี่ยมไปเลย สองก้านนี้ต้องใช้คู่กัน ยอดเยี่ยมแล้วครับ ล้างให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 5 เมษายน 67 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10:10 น.เดี๋ยวผมจะแพ็ค ก้อนนี้ให้ ท่านที่ช่วยซื้อแล้วนะครับ สภาพเหมือนในคลิปทุกอย่างครับผม นี่เป็นรอยย่นของหนังเฉยๆนะครับ รอยย่นของมัน ไม่ใช่รอยกระแทกอะไรนะครับ มันก็เหมือนกับรอยยุบลงไป เอาละครับ เดี๋ยวดูตอนแพ็คเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ครับแพ็ครอบที่1เสร็จเรียบร้อยครับ แต่รอบที่1นี่คือผมพันไป3ทบครับ หนาเหลือเฟือแล้วครับ หัวท้ายนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีเสียงนะครับ เวลาโยนลงพื้นนี่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์กระแทกแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะพันตรงด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีก้าน EQ อยู่ด้วย ก็ต้อง save เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ดูแลด้วยใจครับเดี๋ยวอีกชั้นนึงครับ นี่ครับผมใช้การกระแทกโปะทับเข้าไปตรงด้านหน้าที่เป็นโซนของก้าน EQ ครับ เข้าไปอีกปึกหนึ่งอย่างนี้ครับ จะปลอดภัยมากหนามาก ให้กระแทกให้วางทับยังไงมันก็ ปลอดภัยแล้วครับ เตรียมแพ็ค ดูแลด้วยใจครับผม ครับผมจะดูแลละเอียดอ่อนแม้กระทั่งการเลือกกล่องนะครับ ผมจะมีกล่องทุกไซส์นะครับ ซื้อมาไว้ อย่างเอฟเฟกต์2ก้อนเนี่ย EQ นะครับ ใส่อันเนี้ยมันจะพอดีด้านข้างทางสูงมันจะเหลือมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลือกเอาใบนี้ครับ เดี๋ยวหาระยะตรงสูงๆหน่อย เวลาเขาวางทับเนี่ยมันจะได้ไม่โดนเอฟเฟกต์ เจ้ากล่อง B เนี่ยมันพอดีเลย แต่เวลาปิดฝาลงปุ๊บมันแนบกับตัวก้าน EQ พอดี ก็เลยไม่เลือกใบนี้ เจ้านี่เขาด้านสูงพอดีไม่สูงมากเกินแต่ด้านข้างเหลือ เห็นไหมครับ การที่เรามีกล่อง หลายๆรูปแบบก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับลูกค้าที่จะซื้อของของเรานะครับ ดูแลด้วยใจครับผม
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ ดาวที่ฉันเขียนฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดโบราณให้น้องคงดาบเธอ